3 นิสัยที่ทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ ข้อแรกใจเย็น คนใจเย็นนะคะ ไม่ใช่คนที่โกรธใครไม่เป็น หรือไม่เคยโกรธใครเลย แต่คือคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ค่ะ สามารถจัดการกับความรู้สึก แล้วก็มีวิธีแสดงออกที่ดีกว่า มักจะไม่ตกหลุมพรางทางความคิด จิตใจไม่เตลิดไปกับสิ่งรอบตัวที่ควบคุมไม่ได้ แม้ว่าบางครั้งนะคะ ความใจเย็นเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นได้ทันที แต่หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นไปแล้วค่ะ ชีวิตย่อมราบรื่นมากกว่าการใจร้อนที่ต้องมาตามแก้ไขหรือว่าซ่อมแซมสิ่งต่างๆ ที่พังไปเพราะอารมณ์ 2 ค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดี การรู้จักรับฟังคนอื่นนะคะ จะทำให้เราเนี่ยรับรู้แล้วก็เข้าใจคนอื่นได้มากกว่า การที่เราเอาแต่พูดเรื่องของตัวเองค่ะ ซึ่งการรับฟังด้วยความจริงใจโดยไม่ตัดสิน ไม่มีอคติ นอกจากจะได้ใจคนอื่นแล้วนะคะ ยังทำให้เรารู้ถึงแง่มุมต่างๆ ได้เข้าใจความหลากหลาย ได้ตกตะกอนความคิดมากขึ้นด้วยค่ะ 3. รักตัวเอง รู้จักดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายหรือว่าจิตใจค่ะ คนรักตัวเองนะคะ มักจะเลือกสิ่งดีๆ จัดสรรความสุขในชีวิตของตัวเองอยู่เสมอ มีจุดยืนในชีวิตที่ชัดเจน ไม่ยอมให้ใครมาเปรียบง่ายๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่อ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ และคนที่มีความสุขกับตัวเองได้นะคะ จะคอยแผ่ออร่าความสุขให้คนรอบข้าง พลอยมีความสุขไปด้วยค่ะ อยากเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ลองนำ3ข้อนี้ไปปรับใช้ดูค่ะ และสำหรับใครที่อยากทำคอนเทนต์แต่ยัง no idea ทักมาปรึกษาลูกเกดได้นะคะ คิดจะทำคอนเทนต์คิดถึงลูกเกดนะคะ